สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินโหรบันดาลทรัพย์นะคะ คลิปนี้ลินจะมา ทำนายดวงประจำวันเกิดประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะลินลูกกับพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีแนวโน้มได้พบปะสังสรรค์เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานค่ะ การพบปะครั้งนี้ก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องประสบการณ์การทำงานความรู้เกี่ยวกับการงานโดยตรงเลยค่ะ ใครกำลังหางานหาไอเดียในการทำงานช่องทางหรือลู่ทางใหม่ๆนั้นเพื่อนก็จะนำข่าวดีนำช่องทางมาให้เราได้ค่ะ ใครมีปัญหาที่ทำงานนะคะ หรืองานกำลังเจอประสบกับปัญหาหรือว่าจำนวนงานที่กองพะเนินเทินเทอที่เยอะขึ้น ก็สามารถปรึกษาเพื่อนร่วมงานได้เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะให้คำแนะนำหรือแม้กระทั่งลงมือช่วยเหลือเราได้เลยค่ะในช่วงนี้นะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นี้ก็จะมีการพบปะสังสรรค์กับ เครือญาติของเรานะคะ ทุกคนก็จะมาหาเราที่บ้านมาเยี่ยมบ้าน หรือเราเนี่ยค่ะก็จะมีการเดินทางไปหาเครือญาติของเราซะเองเนาะ หรือว่ามีการเดินทางกับพี่น้องค่ะได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆมากมาย และเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์ก็จะมีไอเดียในการทำมาค้าขายกันมากขึ้นด้วย มีแนวโน้มที่จะมองมองหาลู่ทางในการ นำของนำของมาขายหรือแม้กระทั่งไอเดียในการค้าขายสินค้าในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารนี้มีโปรเจกต์ใหม่ๆผุดขึ้นมาในหัวเยอะแยะเลย หรือบางคนแม้กระทั่งเริ่มต้นงานใหม่หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ แต่ก็อยากจะขอเตือนไว้ว่าให้ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องอ่า ปวดตามกล้ามเนื้อเนื่องจากการนั่งนานออฟฟิศซินโดรมหรือว่าแม้กระทั่ง ข้อเท้าเคล็ดหรือว่า ขาแพลงหรือกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ แต่ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคน เกิดวันอังคารในช่วงเดือนนี้ก็คือหากคุณได้ทำงานแล้วหรือว่าได้ลงมือทำอะไรเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วมันจะมีมือที่มองไม่เห็นหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เราคาดไม่ถึงให้การสนับสนุนช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีงานที่เราคาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนี้เดือนนี้อุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีบททดสอบใหม่ๆมาทดสอบความสามารถเราเพียบเลย ก็ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการสื่อสาร เรื่องการแก้ปัญหา เรื่องการใช้สมองทักษะปัญญาเชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราแทบจะใช้ทุกกลยุทธ์ในการทำงานในช่วงเดือนนี้ แม้กระทั่งทักษะการเจรจาด้วยค่ะ แต่ทุกอย่างแล้ว ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้ามอะค่ะ จะให้ความช่วยเหลือเราเป็นอย่างดี และยิ่งเป็นคนที่ระดับสูงด้วยเนี่ย ก็จะยังมีโอกาส support เราไม่ได้มากกว่าที่คิดด้วยค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้ได้มีการทำกิจกรรมกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น มีการทำกิจกรรมกับคู่รักตัวเองกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ได้ทำอาชีพค้าขายหรือว่ามีการติดต่อเจรจาสื่อสารเพื่อผลประโยชน์ทางเชิงธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ผลการตกลงออกมาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียว ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะได้ฝึก การเจรจาแล้วก็เตรียมข้อมูลไว้เป็นอย่างดีค่ะ รับรองเลยโอกาสของเราไม่พลาดแน่นอน ต่อมานะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่ากลับมาคิดทบทวนกับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้น มีความเอ่อมองอนาคตไปอันไกลเลยว่าจะทำอะไรเพื่อชีวิต จะทำอะไรเพื่อตัวเองให้มันมากกว่านี้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือทุกคนนะคะ ก็จะสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะคิดอะไรวางแผนอะไรแม้ว่าเดือนนี้จะยังไม่ลงมือทำ แต่บอกว่าแผนเนี้ยยิ่งใหญ่และสำเร็จแน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์บอกเลยว่าช่วงนี้มีเรื่องเอ่อการเงินเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย การเงินของคุณช่วงนี้ก็จะดีขึ้น มีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นจากทางไกลหรือว่าจะเป็นมรดกตกทอดก็เป็นไปได้ค่ะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มตัวเงินนะคะ จากเงินเดือนด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับคนวันเสาร์ด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เดือนนี้ก็ได้ชื่นอกชื่นใจในเรื่องค่าใช้จ่ายไปทีเดียวเชียวค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านสำหรับการรับฟัง ยังไงก็ติดต่อคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ